เราออกกำลังกายหรือว่าเราเล่นกีฬา ต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้อยู่ในสภาวะปกติ การทำงานของร่างกายในขณะที่เราออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬาเนี่ยอาจจะมีความหนักอย่างน้อยๆเนี่ย สามถึงเก้า เท่า หรือบางครั้งอาจจะถึง สิบสอง เท่าด้วยซ้ำไปนะหากว่าออกกำลังกายที่มันหนักมากจริงๆ มันมีโอกาสอย่างมากที่จะนำมาสู่เรื่องของการบาดเจ็บ ยิ่งอันตรายอย่างมากถ้าหากว่าคนคนนั้นเนี่ยมีโรคแฝงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง หรือว่าเบาหวาน จากการเก็บข้อมูลของเราเราจะพบว่าการบาดเจ็บส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงของการฝึกซ้อม มากกว่าช่วงการแข่งขันถึง สิบ เท่า
ออกกำลังกายที่เหมาะสมก็คือแน่นอนว่าอย่างแรกเราต้องมีการอบอุ่นร่างกายก่อน แต่ว่าการอบอุ่นร่างกายก็คือถ้าจะดีที่สุดคือควรจะมีการขยับร่างกายก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับ แล้วก็สำคัญคือว่าเราเล่นกีฬาอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวการยืดเหยียดการเตรียมร่างกายเนี่ย ต้องให้มันสัมพันธ์ที่สุด ถ้าการ warm up นะครับประมาณสัก สิบห้า นาที รวมทั้งการเคลื่อนไหวร่างกาย แล้วก็รวมการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายก็แล้วแต่ว่าเราจะออกกำลังกายอะไรนะครับ เราจะ เตะบอลเตะวอลเลย์อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็แล้วแต่เวลานะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยช่วง cool down เนี่ยหรือว่าผ่อนคลายก็ประมาณ สิบห้า นาทีเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าถ้าจะดีมากๆเลยช่วง cool down เนี่ยถ้ามีการ floor work ร่วมด้วยจะดีมาก หมายถึงอะไร หมายถึงว่ามีการกระชับสัดส่วนครับ อาจจะมีการ plank บ้าง sit up บ้างอะไรบ้าง ยกขวดน้ำบ้าง อะไรพวกนี้เพื่อเป็นการสร้างเสริมสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาด้วยครับ ถ้าเราตัวอ้วนนะครับอ้วนเราไม่ควรจะออกกำลังกายที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกมี Impact สูงๆ High Impact อย่างเช่นพวกวิ่ง ตีวอลเล่เล่นบาสหรืออะไรพวกนี้ครับเพราะว่าแรงกระแทกจะสูงมากทำให้เราเจ็บเข่า แต่ถ้าเราเป็นคนที่แบบแข็งแรงอยู่แล้วก็ออกกำลังกายได้ปกติ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่ป่วยโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจ อะไรพวกนี้ครับเราต้องควรจะอยู่ในคำแนะนำของคุณหมอของแพทย์ว่าเราจะออกกำลังกายได้บ้างเพราะว่าบางทีออกกำลังกายเนี่ยมันต้องหายใจแรงหัวใจเต้นเร็ว พวกนี้ครับต้องให้คุณหมอแนะนำแล้วก็ต้องออกกำลังกายแบบไหนบ้างอย่างนี้ครับต้องดูสภาพร่างกายตัวเองด้วยคำแนะนำสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังแข่งกีฬาน้องใหม่นะครับเรื่องของการยืดเหยียดต่างๆนะครับอย่างแรกเลยที่หลายๆคนทำกันคือท่าที่ผิดก็คือคอของเราเนี่ยนะครับหลายคนมีการหมุนคอ อันนี้ไม่แนะนำนะครับคอเนี่ยนะครับมันจะมีกระดูกสันหลังตรงนี้อยู่เพราะถ้าเราหมุนมากๆเนี่ยอาจจะบาดเจ็บได้คอเนี่ยวิธีการยืดควรจะมีการเอียงครับใช้วิธีการเอียง เอียงซ้ายหรือเอียงขวา นะครับแล้วก็มีการก้ม หรือว่าเงย เพื่อค้างไว้นะครับประมาณสักสิบวิแล้วก็เปลี่ยนนะครับเอวเนี่ยถามว่ามันหมุนได้ไหมแบบนี้มันหมุนได้ แต่ก็เหมือนกันประมาณเดียวกับคอครับก็คือมันเป็นกระดูกสันหลังตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราหมุนเอวปั๊บเนี่ยอาจจะบาดเจ็บตรงกระดูกสันหลังท่อนล่าง low back ได้ ซึ่งบาดเจ็บแล้วหายยาก แนะนำให้น้องเป็นการเอนดีกว่าครับเงยหน้า นะครับแล้วก็ก้มไปด้านหน้า นะครับแล้วก็มีการเอียงด้านข้าง อ่าแบบนี้นะครับเอียงด้านข้างนะครับถ้าจะอัดหมุนก็อาจจะนิดนึงครับหมุนไปแล้วก็หมุนกลับประมาณรอบสองรอบพอหลายๆคนมีการหมุนเข่าแบบนี้ซึ่งผิดเข่าควรจะมีการอบอุ่นแบบอาจจะเป็นการเล่นเหมือนท่าสควอตหรือไม่ก็มีการเหยียดออกไปด้านหน้าแบบนี้ นะครับอ่านะครับและท่านี้ครับยืดต้นขาด้านหน้าควรจะให้เข่าตั้งฉากลำตัวตรงยืดตรงนี้ครับ ท่าที่ถูกต้อง นะครับแล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับอีกท่าหนึ่งครับที่น้องๆชอบทำกันคือท่าแบบนี้ครับอันนี้คือผิดนะครับ ดูที่ขาผมตรงนี้นะครับ น้องๆจะจิกปลายเท้าแบบนี้ครับแล้วก็จะเจ็บที่หัวเข่าแทนที่จะได้ยืดตรงนี้แต่ไม่ใช่ครับจะยืดที่หัวเข่าซึ่งเจ็บแทน ควรทำแบบนี้ครับ เหยียบให้เต็มค่อยๆลงช้าๆค่อยๆเปิดฝ่าเท้า แล้วก็ลงไปครับค้างไว้เวลาขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับพยุงตัวเองแล้วเปลี่ยนท่าช้าๆการเปลี่ยนท่าอย่างรวดเร็วจะทำให้เราบาดเจ็บได้เพราะค่อยๆทำค่อยๆลง อยากให้พวกเราได้เข้าใจท่าง่ายๆแล้วก็อื่นๆเราสามารถที่ search หาได้นะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำเล็กน้อยที่อยากให้พวกเราได้ออกกำลังกายอย่างถูกต้องครับผมขอบคุณครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการบาดเจ็บเนี่ยเราจะสามารถแบ่งออกมาได้ประมาณสักสองลักษณะในระยะแรกเนี่ยเราเรียกว่าการบาดเจ็บระยะเฉียบพลันเกิดขึ้นณตรงนั้นเลยหรือว่า สองถึงสาม วันหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นซึ่งอาการที่เห็นได้ชัดมากคือมีลักษณะของอาการปวดบวมแดงแล้วก็ร้อนบริเวณที่มีการบาดเจ็บเราจะต้องทำการปฐมพยาบาลทันทีซึ่งหลักการปฐมพยาบาลเนี่ยเราจะใช้หลักการที่เรียกว่า อาร์ ไอ ซี อี R มาจากคำว่า rest ต้องหยุดหรือพักการใช้งานของกลุ่มกล้ามเนื้อนั้นๆหรือโครงสร้างนั้นๆส่วน I มาจากคำว่า ice หรือว่าการใช้ความเย็นเราทำการประคบประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีต่อครั้งถ้าหากว่าทำเกิน ยี่สิบ นาทีเนี่ยแทนที่จะดีเนี่ยกลับส่งผลร้ายนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดภาวะน้ำแข็งกัดการ compression ก็คือเช่นการใช้ผ้ายืดพันนะฮะไล่ ในส่วนของอาการบวมให้น้อยลงท้ายก็จะเป็น E หรือว่า elevation การยกส่วนที่มีการบาดเจ็บเนี่ยให้สูงกว่าระดับหัวใจเพื่อให้ให้เกิดการไหลเวียนเลือดที่ดีอีกอันนึงเรียกว่าการบาดเจ็บระยะเรื้อรังการรักษาจะตรงกันข้ามกันเลยนะครับต้องใช้ความร้อนเช่นการประคบอุ่นประคบร้อนใช้ถุงน้ำร้อนหรือว่าการแช่น้ำร้อนก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน
เราก็มีโรคประจำตัวหรือเปล่านะครับ ถ้ามีโรคประจำตัวเนี่ยก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อน แต่ก็มีแบบสอบถามง่ายๆ เกี่ยวกับความพร้อมในการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่า พา คิว พา ก็ย่อมาจาก Physical Activity Readiness Questionnaire นะครับ เป็นคำถามง่ายๆเลย เจ็ด ข้อนะครับ ก็ถามเกี่ยวกับสุขภาพปัญหาที่ผ่านๆมา เจ็ด ข้อนี้ก็ทำแป๊บเดียวฮะ ท่านก็จะทราบแล้วว่าท่านพร้อมหรือเปล่าที่ออกกำลังกาย แต่ว่าท่านตอบว่ามีปัญหาปุ๊บในในหนึ่งในเจ็ดนั้นเนี่ย ท่านก็ต้องไปทำ questionnaire อีกอันหนึ่ง ก็เรียกว่าเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับความพร้อมสภาพร่างกายและโรคประจำตัว ถ้าเรามีปัญหาตอบว่าติ๊กคำว่าใช่ในโรคนั้นๆเนี่ยก็ต้องไปพบแพทย์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยเรามีหน่วยปฐมภูมิในการที่จะช่วยดูแลน้องๆนักกีฬาและทุกๆคนที่มีการบาดเจ็บในส่วนของช่วงของการแข่งขันกีฬาน้องใหม่เนี่ยเราจะมีคลินิกกายภาพบำบัดเพื่อดูแลฟื้นฟูนักกีฬาที่รับการบาดเจ็บที่กองการกีฬาเรามีการทำคลินิกแบบนี้นะฮะมาแล้วอย่างน้อยประมาณสี่ปีนะครับก็เชิญชวนนะฮะถ้าหากว่ามีการบาดเจ็บตรงนี้ไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆดังนั้นก็ขอฝากนะครับให้ทุกคนนะครับโดยเฉพาะพี่ๆที่ซ้อมกีฬาน้องๆช่วยทำความเข้าใจแล้วก็เอาใจใส่น้องๆนะครับถ้ามีการเจ็บก็ขอให้พักนะครับแล้วก็เรียนรู้การดูแลการฝึกซ้อมที่ถูกต้องก็จะช่วยนะครับทำให้ผลการแข่งขันของกีฬาของเราเนี่ยดีขึ้นกว่าที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำและที่สำคัญคือน้องไม่ต้องเจ็บนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้เกิดความสุขในการใช้ชีวิตในการเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้อย่างปลอดภัยต่อไปนะครับ
การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าทำน้อยไปก็จะเฉาทำมากไปก็จะเกิดปัญหาได้อย่าประมาทเขาแนะนำให้ออกกำลังกายเล่นยังไงก็ต้องเล่นไปตามกฎระเบียบถ้าเราเล่นยังไม่เป็นอย่างเช่นโดยเฉพาะน้องใหม่เนี่ยอย่างเช่นเล่นซอฟต์บอลยังไม่เป็นเลยเล่นฮอกกี้ยังไม่เป็นเลยนะโอกาสบาดเจ็บก็เล่นลงสนามปุ๊บก็จะเจ็บง่ายดังนั้นก็ก็ฝากไว้ว่าเเราจะเล่นอะไรเราก็ต้องศึกษาข้อมูลด้วยแล้วก็ศึกษาตัวเราด้วยว่าเราพร้อมไหมที่จะออกกำลังกายการออกกำลังกายปกติแล้วเราก็แนะนำว่าให้ออกประมาณสักสัปดาห์ละห้าครั้งครั้งละสามสิบนาทีนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยสุขภาพที่แข็งแรงแล้วเราจำไว้ไม่ใช่บอกออกแป๊บเดียวเราจะแข็งแรงเลยมันต้องทำอย่างสม่ำเสมอฮะสม่ำเสมอแล้วก็ไม่บาดเจ็บแล้วก็ช่วยให้เรามีสุขภาพดียืนยาวได้ครับ
สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาน้องใหม่ระหว่างคณะเนี่ยนะครับก็เป็นถือว่าเป็นประเพณีทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นในการแข่งขันของน้องๆนะครับก็อยากให้น้องๆทุกคนนักกีฬาทุกคนนะครับตระหนักว่าเราไม่ใช่นักกีฬาอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นในการแข่งขันของพวกเราเนี่ยก็เป็นการออกกำลังกายเพื่อความสนุกสนานเพื่อการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคณะซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลขององค์การนักศึกษานะครับโดยเฉพาะ ท่านนายกองค์การนักศึกษานะครับแต่อย่างไรก็ตามเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยในการแข่งขันนะครับทาง นายกเองนะครับก็ได้มีดำริในการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ขึ้นมานะครับก็คือเป็นความร่วมมือนะครับระหว่างองค์การนักศึกษานะครับระหว่างสโมสรนักศึกษาคณะต่างๆชมรมด้านกีฬาทุกชมรมนะครับแล้วก็กองการกีฬาเนื้อหาในการทำความตกลงในครั้งนี้ก็คือเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยในการแข่งขันในระหว่างการแข่งขันนะครับก็จะห้ามในเรื่องของการพกพาอาวุธต่างๆนะครับเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะเกรงว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาได้ทางองค์การนักศึกษาเองก็ได้มีการป้องปรามพูดง่ายๆนะครับก็พยายามป้องปรามเพื่อไม่ให้เกิดเหตุ อันไม่ควรนะครับในการแข่งขันกีฬานะครับในเรื่องของการฝึกซ้อมกีฬาเนี่ยเราก็ให้ฝึกซ้อมนะครับตั้งแต่ตีห้าจนจนกระทั่งไม่เกินสองโมงเช้าเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเรียนหนังสือทำนองอย่างนี้ในขณะเดียวกันในช่วงเย็นนะครับก็ไม่เกินสี่ทุ่มแล้วก็ต้องฝึกในสถานที่เปิดนะครับเป็นที่โล่งแจ้งเพื่อว่าเวลาเกิดเหตุใดๆขึ้นมาเราจะได้ช่วยกันได้ทันท่วงทีนักศึกษาบางคนนะครับที่เป็นนักกีฬาเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็ไป ออกกำลังกายเลยหักโหมมากเกินไปแล้วก็บางทีก็ไม่ได้บอกรุ่นพี่ว่าตัวเองมีโรคประจำตัวนะครับอย่างเช่นโดยเฉพาะเรื่องโรคหัวใจนะครับ ในกรณีอย่างนี้นะครับเราก็ ไม่อยากให้เหตุอันไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็มีการคัดกรองก่อนในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็มีทีม ที่เราเรียกว่า KKU Watch นะครับออกไปช่วยดูแลน้องๆไปตรวจตาในทุกๆคืนนะครับนะโดยเฉพาะตอนช่วงเย็นนะครับตั้งแต่ ประมาณทุ่มทุ่มครึ่งนะครับจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนหรือเลยเที่ยงคืนก็จะไปเยี่ยมนะชมรมต่างๆนะครับไปดูแลไปให้กำลังใจน้องๆนะครับไปตรวจเยี่ยมเพื่อร่วมกับรปภนะครับร่วมกับกองป้องกันและรักษาความปลอดภัยนะครับในการออกไปตรวจเยี่ยมแล้วก็เราก็มีบุคลากรซึ่งเป็นตัวแทนของคณะต่างๆนะครับไปร่วมทีมด้วยนะครับไปดูกีฬาต่างๆทุกชนิดกีฬานะครับที่มีการฝึกซ้อมนะครับในสถานที่ต่างๆในมอของเรานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการป้องปรามนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็สร้างความมั่นใจสร้างความปลอดภัยให้กับน้องๆนักศึกษานะครับที่เป็นนักกีฬาในการฝึกซ้อมด้วยครับ